สวัสดีครับพบกันในรายการนะ ก็พบกันในรายการองค์เทพเสริมดวงนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาเหมือนเดิมครับช่วยกดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน โดยมีท่านอาจารย์โอ <coughs> นะ ท่านอาจารย์โอท่านก็มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะครับ นะ กดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า คนเท่านั้นนะทีมงานเรา ก็มานั่งคุยกันนะถึงตอนที่มีชื่อว่า คนในครอบครัวไม่เชื่อเรื่องร่างทรงนะ ก็เพราะว่าปัญหามันก็คือบางทีเนี่ย มันไม่ใช่ไม่เชื่อหรอกแต่ทางเดินอ่ะมันมีให้เลือกแต่คนอ่ะไม่ค่อยทำกัน บางคนเขาก็ว่าเออเป็นอาชีพนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเงินมีทองอะไรนะ อ่ะจริงๆนะอาชีพเนี้ย เป็นแล้วใช่ว่าจะมีเงินมีทองอะไรมีแค่กินไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้ารวยหน่อยทำตลาดดีหน่อยก็มันก็สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะเดี๋ยวผมจะทำการ บูชาองค์เทพก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมปฏิภาหายะเอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคุงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาธาม นามาอาอุเมกามโอปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมานามุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โทติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม มหาราภ ตาติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหัง โอมสีคเนสายนามหังอ่ะ มานั่งคุยกันนะก็ มีหลายครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องว่าเออสามีอย่างเงี้ย ไม่เชื่อร่างร่างทรงพ่อแม่ก็ไม่เชื่อเรื่องร่างทรงเพราะว่าปัญหามันก็คือว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นปัจจตังมันไม่สามารถพิสูจน์ได้นะต่อหน้าต่อตาใครก็ไม่อาจจะพิสูจน์ได้ถามว่าทำไมมันพิสูจน์ไม่ได้เพราะมันไม่เห็นตัวนะถามว่า จากปัจจุบันเนี่ยมีร่างทรงหลอกเยอะไหม ก็บอกได้แค่เพียงว่ามันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีอันนี้ก็ต้องยอมรับกันเราอยู่ในวงเนี่ยผมอยู่ในวงเนี่ยเห็นมาถามว่าเห็นเห็นเคยเห็นไหมแบบหลอกก็มีนะอันนี้ก็ต้องพูดยอมพูดกันดีๆเลยนะว่า บางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อถ้าพ่อแม่หัววิทยาศาสตร์จัดๆอย่างเงี้ยก็จะคอยค้านลูกเพราะว่าหลายๆคนที่มา มาหาผมอะนะมารับขันมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพ่อแม่เขาไม่เชื่อเรื่องนี้พ่อแม่เขาเชื่อแบบว่าว่า เนี่ย มนุษย์เท่านั้นที่จะสร้างบารมีได้มากสุดอันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมก็ต้องยอมรับนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็ต้องเปิดใจด้วยว่าเออลูกเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเสแสร้งแกล้งเป็นบางคนเนี่ยไม่ได้เสแสร้งแกล้งเป็นเลยนะ อ่ะพูดตรงๆนะ บางคนเนี่ยไม่ได้เสแสร้งแกล้งเป็นนอกจากไม่ได้เสแสร้งแกล้งเป็นแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นขึ้นมาเองเขาเรียกว่ากรรมโดยเผ่าพันธุ์เขาเรียกว่ากรรมดีนะกรรมดีกรรมดีในที่นี้ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเราเคยสร้างบารมีเอาไว้เราเคยสร้างบุญกุศลเอาไว้บางคนบอกว่ามันเป็นการอุปโลกบางคนบอกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นความเชื่อเขาเรียกว่าอุปทานหมู่บางคนเขาเรียกอุปทานหมู่แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะถ้าคนถ้าคนที่เข้าใจจะรู้ก็คือว่าคนที่เรียนวิปัสสนาญาณกรรมฐานมากๆหรือคนที่เรียนแบบสมาธิมากๆอาจจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เรียนไม่ใช่ไม่ใช่คนสวดมนต์ไม่ใช่คนนั่งสมาธิเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าเขาเหมือนเหมือนกับว่าโลกเนี้ย เหมือนกับคุณน่ะใช้ไฟฟ้าแต่ถามว่าคุณเคยเห็นไฟฟ้าไหม พูดตรงๆเลยนะทุกวันเนี้ยทุกบ้านใช้ไฟฟ้าแต่ถามว่าคุณเคยเห็นไฟฟ้าตัวเป็นๆไหมมันเป็นยังไง อ่ะพูดตรงๆเลยนะ มันก็เหมือนไฟฟ้าที่วิ่งไปทั่วแหละถามว่าเพื่อทั่วเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่อให้พลังงานเพื่อให้คนเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะถามว่าบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยอยู่ลำบากไหมลำบากอย่างแน่นอนนะแต่ถามว่า ร่างทรงเนี่ยเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยไหนมา มีก่อนพุทธกาลนะครับ ห้าพัน ปีเลยนะครับนะเรื่องความเชื่อเรื่องเรื่องความเชื่อเรื่องร่างทรงอ่ะแต่คนไม่ค่อยเข้าใจคนชอบพูดว่าเอ้ยร่างทรงเนี่ยมันหลอกคนนะอะไรเงี้ยคือชอบคิดกันแบบเนี้ยนะบางทีเนี่ยเรื่องการรับขันเนี่ยนะรูปนามวิญญาณเวทนาวิญญาณสังขารเนี่ยนะ รูปรูปก็คือรูปลักษณะรูปนามชื่อนะ วิญญาณนะเวทนาเวทนาคือรับกรรมนะ สังขารนะสังขารก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรวมตัวกันเข้า ถามว่าเราต้องเข้าใจสิว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขามีจริงๆนะบางคนเนี่ยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยสามารถสัมผัสสิ่งพิเศษได้ทำไมทำไมสื่อได้บอกว่าไอ้คนทั่วไปเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อันนี้ใช่ก็ยอมรับมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แต่เรื่องของการเป็นคนทรงหรือคนมีองค์เนี่ย มันเป็นเรื่องดึกดำบรรพ์มีมานานแล้วแล้วจะมีไปจนโลกกว่าโลกจะแตกนะมีไปอย่างแน่นอนอย่างองค์เทพพยดาองค์พิฆเนศองค์ท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ย ในพระไตรปิฎกยังเคยเคยมีเขียนไว้เลยนะท้าวมหาสามบดีพรหมมาเชิญพระพุทธเจ้าออกสอนมนุษย์ ถามว่าแล้วใยมนุษย์ถึงไม่ค่อยเชื่อมนุษย์ทั่วไปเนี่ยบอกว่าเป็นพุทธเออยอมรับเป็นพุทธ แต่เรื่อง นรกสวรรค์พรหมนะเทวดาไม่เชื่อมีเยอะนะมีเยอะถามว่ามีเยอะเพราะอะไร เพราะคนเนี่ยมันคิดต่างใช่มันคิดต่างจริงบางคนบอกว่าวิทยาศาสตร์จะจัดบางคนคิดว่า มันคืออะไรนะมันคือความงมงายบางคนบอกว่ามันมันคือรากเหง้าแล้วถูกต้องมันคือรากเหง้า เพราะว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันจะลงจิตใจพวกเรานะครับนะถามว่าจะลงจิตใจยังไง ถามว่าถ้าไม่มีองค์เทพไม่มีองค์พยดา นะศาสนาพุทธเนี่ยบางทีเนี่ยพุทธกับพราหมณ์เนี่ยอยู่ใกล้กันมากถามว่าอยู่ใกล้กันยังไง ก็พุทธเจ้าเนี่ยมาจากดุสิตธานีในเมื่อมันเป็นเทวดาในชั้นดุสิตเนี่ย ถามในในความรู้สึกว่าคนเราเนี่ย คนเราเนี่ยเป็นเทวดาในชั้นดุสิตนะสร้างบารมีมาเนี่ยท่านเป็นมหาโพธิสัตว์เขาบอกว่าการจะเป็นพุทธเจ้านี่นานแสนนานนะบำเพ็ญ สี่แสนอสงไขยกำไรแสนกัปนะแปดแสนอสงไขยกำไรแสนกัปสิบหกแสนอสงไขยกำไรแสนกัปอย่างเงี้ยลองนึกดูนะมันนานขนาดไหน แล้วเนี่ยกว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกบำเพ็ญสองแสนอสงไขยกำไรแสนกัปนะถามความรู้สึกว่าไอ้ไอ้มนุษย์เราเนี่ยทำได้ไหมมนุษย์เนี่ยเอาพูดง่ายๆนะคนที่เป็นพรหมเนี่ยพรหมนะคนที่เป็นพรหมเนี่ยก็ไปจากมนุษย์เนี่ยแหละก็ทำการสวดมนต์ภาวนาจนกลายเป็นนิสัยมันมันติดเป็นอารมณ์อ่ะแล้วใจมันเบาสบายไม่ยึดติดอะไรในโลกนะอารมณ์พรหมเนี่ยจริงๆคืออะไรรู้ไหมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่แต่เอาเป็นพรหมง่ายๆนะ ใจสบายนั่งสมาธิใจสบายมีความรู้สึก เข้าฌานได้นะมองเห็นนะมองเห็นสัจธรรมนะไม่มีความกลัวนะจิตใจไม่วอกแวกนะ นะอันนี้จริงนะเพราะมนุษย์เราเนี่ย หลายๆคนชอบชอบบอกผมว่าอะไรรู้ไหม โอ้ยไปไปไหว้พระพรหมบางคนบอกว่าไหว้พระพรหมไหว้สัตว์ตัวหนึ่งผมบอกเลยนะพระพรหมเนี่ยประเสริฐถามว่าประเสริฐเพราะอะไรเพราะพระพรหมเนี่ยกว่าจะเป็นพระพรหมได้เนี่ยหรือท้าวมหาพรหมได้เนี่ย ต้องบำเพ็ญบารมีนะครับนะบำเพ็ญบารมีคืออะไรรู้ไหมเข้าสู่ฌาน ฌานที่นะเราต้องดำรงอยู่ในศีลแปดนะ นะ นะ อ่าไม่บริโภคอาหารเย็นห้ามลูบไล้แป้งนะไม่ดูการละครฟ้อนรำนะ ศีลแปดนะครับนะพรหมนะคนจะเป็นพรหมได้ต้องมีศีลแปดนะ นับตั้งแต่อนาคามีขึ้นไปนะครับโสดาสกิทาคายังศีลห้านะครับนะแต่ศีลศีลแปดขึ้นไปนี่เป็นพรหมนะครับนะส่วนใหญ่แล้วบำเพ็ญนะบำเพ็ญบารมีมานะคนจะเป็นพรหมได้เนี่ยหนึ่งต้องบำเพ็ญภาวนานะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิเนี่ยนั่งสวดมนต์อย่างเงี้ยสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจิตมันเบามันสบายนะมันไม่มีความกังวลนะขนาดจะตายเนี่ยจิตมันสบายมีความสุขนะ ไม่มีแบบว่าเอ่อไม่มีคำไม่มีอะไรที่มันเข้ามาแทรกในใจก็เลยทำให้เกิดเป็นพรหมได้ถามว่าเป็นพรหมเนี่ยดีตรงไหนนะหนึ่ง อายุนาน นะ มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถามว่าแล้วก็พรหมเนี่ยมีจิตเมตตามองคนด้วยความเมตตาโดยตลอดนะ พรหมเนี่ยมีคนถามว่า เอ่อมีคนอารมณ์ร้อนเป็นพรหมไหมผมบอกเลยนะ การฆ่าคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนที่เป็นพรหมได้ก็ไม่ใช่ว่าจะจะดีตั้งแต่แรกนะครับนะคือมาบำเพ็ญนะ มาบำเพ็ญบารมีจนกลายเป็นพรหม เอาพูดตรงๆเลยนะคือต้องบำเพ็ญบารมีก่อนแล้วถึงจะกลายเป็นพรหมได้คือต้องสวดมนต์จนจิตเนี่ยมันเข้าไป ติดในอุปจารสมาธิหรือสมาธิเนี่ย แล้วเข้าสู่ฌานเมื่อเข้าสู่ฌานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะฌานชั้นใดก็ตามตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปคือมีความสบายนะสามารถมีญาณมีมีมีญาณพิเศษในที่นี้ก็คือเบาเบาแล้วไม่มีความหวาดกลัวในรอบสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น นะจิตเนี่ยอยู่ในฌานอยู่ในความนิ่งนะจิตมันอยู่ในตรงนั้นอ่ะมันเสพอยู่ในความสุขนะเขาเรียกว่าสุขประเภทหนึ่งฌานจนจนขาดใจเนี่ยยังไม่รู้ตัวว่าขาดใจก็คือมันรู้สึกสบายมากๆแล้วอายุยืน นะคนที่สวดมนต์มากๆอาจจะเริ่มเข้าใจคำว่าฌานแต่ถ้าคนที่ไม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 ่แบบไม่ไม่ได้สวดมนต์นะไม่เข้าใจอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันไม่ได้ใฝ่เข้าไปถึงจุดนั้น หลายๆคนก็ชอบบอกนะว่า ไอ้บางทีเนี่ยคนที่สวดมนต์กับคนที่ไม่ไม่ได้สวดอ่ะไม่เข้าใจไม่เหมือนกันถามว่าไม่เข้าใจไม่เหมือนกันคืออะไร คนที่ไม่ได้สวดมองคนจากตาตาเนื้อ ตาเนื้อ แต่ถ้าคนที่แบบว่าสวดมนต์มากๆอ่ะจะมองคนจากใจใจคืออะไรความสบายในใจความรู้สึกในใจไอ้สิ่งนี้น่ากินไหมไอ้สิ่งนี้กินได้ไหมมันจะรู้สึกขึ้นมาเองมันเป็นของมันเอง นะแล้วคนสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยจิตมันจะสบายนะ นะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันบริสุทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยยกกรรมให้นะไม่ค่อยจะเอาโทษเอาภัยกับคนในนี้ก็คือโรคร้ายมันน้อยลงอ่ะเอาว่าง่ายๆนะถ้าคนสวดมนต์มากๆอ่ะโรคมันจะน้อยถามว่าโรคน้อยเพราะอะไรเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่เอาโทษเพราะเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะ นะการสวดมนต์การภาวนานะการนั่งสมาธินะถ้านั่งสมาธิไม่ได้ให้กำพระแล้วสวดมนต์ถามว่าสวดมนต์ไปเพื่ออะไรเพื่อให้จิตฟอกตัวเองให้ให้ดูบริสุทธิ์ก่อนฟอกก็ต้องท่องก่อนปานาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะ ถามว่าเพราะอะไร <coughs> ถามว่าเพราะต้องต่อศีลเพื่อให้เป็นอารมณ์โสดาบันอารมณ์โสดาบันนี่คืออะไรรู้ไหม ไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์ความร้อนไม่มีอะไรเลยก็สบายสบายนะอารมณ์อารมณ์เป็นพรหมง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยคือมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมดปลวกทุกอย่างอ่ะมันมีมีความรู้สึกของมันเองนะแต่ถามว่า บางทีความเมตตาเหล่านั้นน่ะมันต้องดูด้วยนะ ถามว่า <coughs> ญาติพี่น้องเนี่ย เขาไม่เชื่อเรื่องการสวดมนต์ไม่เชื่อเรื่องการภาวนาอย่าไปยุ่งกับเขา ถามว่าเพราะอะไร เพราะบางคนเนี่ยเขามาคนละแดนกับเรา นะคนละแดนนี่คืออะไรคนที่มาจากแดนนรกมาจากแดนสัตว์มาจากแดนเปรตเนี่ย เขาไม่เข้าใจเรื่องการสวดมนต์หรอก เขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปนะ เขาบอกว่าสวดทำไมสวดไปทำไมมีคนหลายคนชอบพูดกับผมสวดทำไม สวดไปทำไมสวดไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเขาไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าในโลกวิญญาณเขาจะเข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการผลิตบุญออกมานะเป็นการสร้างบารมีในโลกมนุษย์แบบง่ายๆนะ และอย่างหนึ่งความเชื่อแต่ละอย่างเนี่ยอย่างองค์เทพเนี่ยฮินดูเนี่ยนะ นะพราหมณ์เนี่ยนะ มาก่อนพุทธอยู่แล้วแล้วแถมว่าอยู่มาก่อนแล้วแถมว่าฤาษีเนี่ยอารยดาบสกับอุทกดาบสเนี่ย นะก็เป็นครูบาอาจารย์ของพุทธเจ้าอ่ะพูดตรงๆเลยนะ ความรู้เนี่ยอย่างสมาบัติแปดเนี่ยถึงแม้พุทธเจ้าจะถึงสมาบัติแปดแล้วแต่ว่า ความรู้เหล่านั้นมันก็ไม่ได้ทำให้หลุดพ้น นะต้องเจริญพรหมวิหารสี่ในบารมีสามสิบทัศนะถามว่าทำไปทำไม ถามว่าทำไปทำไม เพราะว่าการเจริญพรหมวิหารสี่ในบารมีสามสิบทัศนั้นน่ะเป็นการย่นย่อนะ การย่นย่ออะไรย่นย่อบารมีของพุทธเจ้าพุทธองค์ทั้งหลายนะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะอารมณ์การที่เราสวดมนต์การที่เราเจริญภาวนาการที่เราแผ่เมตตาทั้งหลายเนี่ย มันทำให้จิตเราเนี่ยสบายโล่ง มีความสุขความเจริญ เอาพูดตรงๆนะเบาสบายโล่งมีความสุขความเจริญบางทีเนี่ย <coughs> ญาติญาติพี่น้องเนี่ย ไม่เข้าใจเราหรอกเพราะอะไร เพราะญาติพี่น้องเนี่ยเขาไม่มีเวลามามานั่งสวดมนต์อย่างเรา เขาเข้าใจแค่เพียงว่าตัวเขาต้องทำมาหากินใช่ทุกคนทำมาหากินแต่ว่าต้องแบ่งเวลาเพื่อปฏิบัติธรรมเพียรภาวนาสร้างบารมีเพราะไม่งั้นจะหมดไปชาติหนึ่งแล้วก็บางทีเนี่ยบางคนตายไป พันปียังไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคนเลยก็มีเยอะแยะไป อันนี้เรื่องจริงนะการเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นยากบางคนบอกว่าไอ้คนทรงมันไม่มีจริงผมบอกเลยนะมีนะแต่แค่เพียงว่าคนที่เข้าถึงนั่นนะมีจำนวนไม่มากอ่ะพูดตรงๆตั้งแต่ปีหกห้า หกหก หกเจ็ดเนี่ยถ้ามันเกิดมหาสงครามใหญ่เนี่ย คนจะเห็นสัจธรรมเมื่อเห็นสัจธรรมแล้วจะเข้ามาสู่ใฝ่ในธรรมกันตอนหลังถามว่าเพราะอะไร เพราะคนเราเนี่ย มันไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่แรกบางคนเกิดมาพ่อแม่ก็พามาร้องเพลงอะไรนะจริงๆนะคือความสุขในโลกเนี่ย มันมีความสุขอยู่ไม่กี่อย่างมีครอบครัวดีนะพามาร้องเพลงนะพามาแบบไอ้นี่บางคนเนี่ยเป็นได้อย่างที่ตัวเองฝันคิดอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นได้ระยะหนึ่งแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับสัจธรรมอย่างหนึ่ง คนเราเนี่ยเมื่อผ่านกาลเวลามันมีร่วงโรยนะแค่เพียงแค่เนี้ยคนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคนเราเข้าใจแค่ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นแล้วก็ยัดเยียดความอะไรนะยัดเยียดคิดว่าเราจะต้องทำงานเพื่อความสำเร็จทุกอย่างจริงมันไม่ใช่นะ ถามว่าถามว่าการสร้างบารมีเนี่ยถ้าสร้างตลอดทั้งชีวิตเนี่ยได้ไหมได้นะแล้วถามว่าพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ด่าลูกด่าลูกว่าเฮ้ยมึงไปเอาเทพอะไรมาไหว้นะเอาเทพฮินดูเอาพระพรหมอะไรมาไหว้เอาจริงๆนะเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะเขาไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจเขาอะยังยังยังไม่ปฏิบัติธรรมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ถ้าตายไปแล้วเขาจะเข้าใจตอนหลังอันนี้เรื่องจริงนะ คนส่วนใหญ่อะกว่าจะเข้าใจเรื่องเรื่องการสร้างบารมีคือตายไปหมดแล้วพอตายไปหมดแล้วเนี่ยมันมันไม่มีโอกาสที่ได้กลับมาทำอีกแล้วอ่ะอันนี้เรื่องจริง บางทีเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเมื่อก่อนตอนผมจะเป็นคนทรงเนี่ย ญาติพี่น้องก็บอกว่าเป็นอาชีพหลอกลวงคน แต่ผมก็เป็นหมอดูนะนะตอนนั้นน่ะ บอกอาชีพหลอกลวงคนบางคนก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีจริงหรอกซึ่งบางคนเขาก็บอกว่า ผมไม่เชื่อเรื่องนี้ถามว่าไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะคุณเกิดมาแล้วคุณไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมคุณเลยไม่รู้เรื่อง เพราะว่าผมตอนเด็กๆอะผมไปเป็นเณรพอไปเป็นเณรเสร็จเนี่ยผมเข้าใจเรื่องนึงขึ้นมาว่า สิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยถามว่ามีไหมมี ธรรมชาติเนี่ย ปรุงแต่งมนุษย์ไว้ด้วยอายุ นะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มองเห็นด้วยมันสมองเขียนด้วยหนังสืออ่านทางวิชาการคิดว่าวิชาการเนี่ย จะสามารถรู้ได้ทุกอย่างแต่จริงๆแล้ววิชาการคือการประมวลผลคือทดสอบและประมวลผลแล้วบันทึกไว้ แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงก็คือเราไม่อาจเอาชนะธรรมชาติได้นะ อันนี้เรื่องจริงครับนะแต่ แต่คนที่ปฏิบัติธรรมคนที่เข้าใจทุกอย่างเนี่ยจะเข้าใจถามว่าเข้าใจเพราะอะไรเพราะญาติพี่น้องเนี่ย บางคนเขาไม่เลยไม่เอาเลยก็มีนะเยอะแยะ บางทีเนี่ยเห็นเทวรูปวางไว้ในบ้านในช่องเงี้ยมองเฮ้ย มึงเป็นคนทรงทำไมวะอะไรเงี้ยซึ่งคนทรงเนี่ยมันมีในโลกจริงๆแต่แค่เพียงว่า บางคนเนี่ยเขาทำทำ <coughs> ทำนะแล้วเขาเปรยขึ้นมาเพราะด้วยความไม่รู้ก็มี เปรยนะเปรยเรื่องคนทรงขึ้นมาด้วยความไม่รู้แต่คนทรงเนี่ยจริงๆแล้วก็คือคนที่ถูก กำหนดไว้ให้มาสร้างบารมีในโลก ให้มาปฏิบัติช่วยคนในโลก มาทำให้คนพ้นทุกข์แต่บางทีเนี่ย มันก็กลายเป็นช่อง นะทำให้คนมาหลอกคนก็มีเยอะไป <coughs> นะอันนี้ต้องมันอยู่ที่วิจารณญาณของการนับถือของคนนะเอาละ ก็พูดตามหลักความจริงเลยอ่ะนะอ่ะนี่ครับ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะตรวจองค์ตรวจเทพนะครับ เอ่อลงสาริกาลิ้นทองนะเสริมดวงเสริมราศีลงนะหน้าทองนะตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตาเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก บางทีเนี่ย บางทีความเป็นญาติพี่น้องเนี่ย มันเป็นเพราะกรรมนะเคยทำบุญร่วมอย่างเดียว แต่การที่จะเข้าใจถึงเรื่องของ พลังงานสแกนเนอร์พลังจิต การปฏิบัติธรรม ทุกอย่างเนี่ย มันปลูกฝังมาโดยวิญญาณ ซึ่งไม่มีใครสามารถอธิบายให้ใครฟังได้โดยตรง นอกจากพุทธศาสนาที่ปฏิบัติด้วยการ เข้าห้องกรรมฐานมากกว่า นะเอาละครับนะก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว นะก็ขอให้คิดตามนึงว่า บางทีพี่น้องไม่เชื่อเราเราก็เฉยซะดีกว่านะไปทำเองซะดีกว่าบางคนเนี่ยผัวเมียก็ไม่เชื่อเพราะฉะนั้น บางทีมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เขาเรียกว่าศีลไม่เสมออะไรไม่เสมอกันมันก็อยู่กันไม่ได้นั่นแหละครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ